บ้า สิตำบักหุ่งกินติ
เออ สิตำนัวๆ เลย กินนำบ่ ผู้ใดโทรมา โอ้ย ตอดมาซื่อๆ โทรกะสิโทร กะดีกะบ่โทร เบิดสมัยตอดเลย เอ้า โทรมาอีกบ่ ฮัลโหล โอ้ เจ้าสิมาอันถามเบิ่งเรื่องอันรถน่ะบ่ เออ มาเลย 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 ถ่าอยู่หม่องเก่านี่ล่ะ เออ ฮอดเส้นทางแล้วจั่งโทรมาใหม่เด้อ แล้วจั่งคุยกัน ฮอดใกล้สิฮอดแล้วโทรมาใหม่ โอเค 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 ลงอยู่นะ ฮะ หมากหุ่งป้าไสนี่ โอ้ นี่บอก โอ้ย ลืม กินนำนัวๆ เลยเนาะมื้อนี้เนาะ ตำแซ่บๆ เนาะ
ข้อยบ่กินแล้ว
เป็นอีหยัง เฮาว่ายากอยู่เด้ ก็มากินนำกันซะก่อน มาน่ะแม่ เดี๋ยวโทรมาอีกแล้วบัดนี้ เออ ใกล้สิฮอดแล้วไป เออ มันก็ตรงมาเลย ตรงมาเลย เออ ตรงมา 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 อีกบ่กี่นาทีก็ถึง เออ โอเค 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 จั่งใดแล้วจั่งโทรมาใหม่เด้อ เอ้า เป็นหยัง เป็นหยัง โอ้ ลืมเนาะ
ข้อยบ่กินแล้วเด้อ ข้อยอิ่มน้ำแล้ว
สิอิ่มไปไส เฮาว่ายากอยู่ มันสิเป็นกระเพาะ กินนำกัน ตำเพื่อพ่อใหญ่เด้
คนไว้
โอ้ย สีคัน
มีคนไว้
บ่มีดอก โอ้ย หาว่า มันสิแซ่บมื้อนี้นะ สีคัน เป็นอะไรคือสีคันๆ หมดกัดปะ เอ้า โทรมาอีกแล้วบ่ เออ เออ อ่ะ ถือทาง ถือทาง มาเลย มาเลย ตรงมาเลย เออ ข้อยรออยู่ ข้อยรออยู่ จะกลับมาเบิ่งเด้อ ใกล้ละ ใกล้ละ อีก 20 นาทีก็ฮอด โอเค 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 โอ้ย คัน โอ้ย สีคันคัน ตำ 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 อีหล่าสิกินนำอยู่ละวะ คือสิอิ่มไวแท้ เอา ใส่น้ำปลา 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 บีบลง บีบลง โอ๊ย บีบกายแล้วที่แคบๆ นี่ โอ๊ย สินัวหวา เอาใส่ชูรส ชูรส ใส่ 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 พอ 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 มันนัวแล้วหวา ซีมแม่ ซีมแม่ ซีมแน่ ไปเอิ้นพ่อใหญ่มากิน ไปเอิ้นพ่อใหญ่มากิน เดี๋ยวไปโทรมาบัดนี้ เอามาฮอดแล้วบ่ เออ ข้อยกำลังสิลุกออกไป ลุกไป กินถ่าเด้อ กินถ่าเด้อ อีหล่าเด้อ กินถ่าเด้อ
อันนี้แซ่บแท้ว่ะ แบบว่าหุ่งว่า เดี๋ยว
<laughs>
จะกินเถอะ
เดี๋ยวน้องจะกินที่กู มันแทบนัวอยู่นี่
เออนั่นเด็กจะขี้ตะแลแล้ว
ฮะ
นั่นเด็กจะขี้ตะแลแล้ว มันยังกินเลย
แม่นดอกกูบ่เชื่อมึงดอก
เบิกหน้านี้มีห้าคนนี่
นะ
นี่คน
คนนะนี่
เออ
เอาน้ำมากินนะ
น้ำ
เออ